สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ชื่อเศรษฐีนีเศรษฐีกุลโชตินะคะ ชื่อเล่นชื่อเต้ย อายุ สี่สิบห้า ปีนะคะ เอ่อที่มาที่นี่เนี่ยตอนแรกเนี่ยมีอาการน้ำท่วมปอด คือหายใจไม่ออก ต้องนอนเอาหมอนซ้อนกันเนี่ย สามสี่ใบ มันหายใจได้จมูกข้างเดียวค่ะ แล้วเราเราเราคิดว่าเรา เราคงเหนื่อยมากเราอ้วนเป็นคนอ้วนใช่ไหมคะเมื่อก่อนเนี่ยร้อยกว่าโล ตอนนี้น่าจะเหลือประมาณเจ็ดสิบแปดโลมั้งคะ มามาที่นี่เนี่ยน้ำหนักลดลงด้วย เออ ยัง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 งงตัวเองไม่หายว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะอยู่ดีก็หายใจไม่ได้ ก็ค่อยๆหายใจไม่ได้จากรูข้างเดียวจนเหลือรูอีกรูหนึ่งมันอีกรูหนึ่งก็เริ่มหายไม่ออก หายใจไม่ออก หายไม่ได้ต้องพยายามคว้าหาอากาศนะคว้าจนบอกบอกหลานบอกว่าพาไปโรงพยาบาลเถอะไม่ไหวแล้ว เพราะเป็นคนที่ค่อนข้างที่แอนตี้โรงพยาบาลไม่ค่อยชอบ กลัวยากลัวกินยากินยายากอะไรเงี้ยนิสัยไม่ค่อยคือเป็นคนไม่ใช่ไม่ใช่คนที่แบบไม่สบายปุ๊บจะเข้าโรงพยาบาลโดยนิสัย ก็วันนั้นเอ่ยปากเลยว่าพาพาไปหาหมอทีไม่ไหวหายใจไม่ออก
อะ ขอโทษนะคะอาการที่ว่านี่เกิดขึ้นสักประมาณวันที่เท่าไหร่จำได้ไหมคะ
เดือน เดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งก่อนเข้าโรงพยาบาลทนน่ะทนมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ
นอนซ้อนหมอนอะไรไป
ค่ะ
ทีนี้พอเขาพาไปโรงพยาบาลปุ๊บหมอบอกว่าเราวิกฤต
ค่ะ
น้ำท่วมปอดขั้นวิกฤตเขาถือว่าโรงพยาบาลเขาบอกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าหัวใจวาย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะเขาก็เอาเอา สอดสอดสายฉี่เลย เจ็บนะคะสอดสายฉี่เพื่อให้น้ำออกขับน้ำแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะฉีดยา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้ปัสสาวะออกเยอะๆแล้วก็เอาเราขึ้นขึ้นแอดมิทขึ้นนอนโรงพยาบาลก่อนนั้นก็ไม่ได้เตรียมตัวไปนอนโรงพยาบาลเลยก็งงไปหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าภายในวันเดียวเนี่ยหายใจออก
อ่าค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
หายใจโล่งขึ้นหายใจดีขึ้น
ค่ะ
ก็ก็อย่างว่าโรงพยาบาลรัฐบาลก็จะมีการนอนเตียงค่อนข้างเยอะแล้วก็บางทีก็มีผู้เสียชีวิตข้างๆเตียงข้าง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกหมอว่าคุณหมอคะขออนุญาตขึ้นเป็นเอ่อห้องพิเศษได้ไหม
ค่ะ
ก็ได้ย้ายเย็นนั้นเลยนะเขาอนุญาต
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือเดินไม่ได้
อืม
เต้ยเพิ่งเดินไม่ได้เดือนเดียวนะคะ
ค่ะ
เพราะตอนไปโรงพยาบาลเดินไปโรงพยาบาลขึ้นไปรถเอ่อรถรถรถโรงพยาบาลทำให้เอ๊ะเรียกว่าอะไรนะเตียงโรงพยาบาลที่เขาให้นอนนะ
ค่ะ
ก็ขึ้นไปนอนปกติเดินเดินเข้าห้องปกติเดินเข้าห้องน้ำปกติสามวันที่ไปนอนโรงพยาบาลห้องพิเศษยังเดินเข้าห้องน้ำเองอะไรเองแต่วันที่สี่เดินไม่ได้
ค่ะ
พอลงจากเตียงแล้วร่วงผอยลงไปนอนกับพื้นเลย
เหมือนขาไม่มีแรงทำนองนั้นใช่ไหมคะอืม
ขาไม่มีแรงไม่มีแรงแต่ยังดีที่มือยังดีที่มือทันนะคะยังทันคือพยายามบริหารก็ตอนนั้นก็ยังไม่เอะใจอะไรก็คิดว่าตัวเองอาจจะนอนเตียงนานเขาเรียกว่าติดเตียงอะค่ะตีนอนเตียงนานก็ไม่ได้คิดอะไร
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่พอวันที่ห้าหกหนักเข้าไปอีกค่ะคือขยับ ตะโพกไม่ได้ขยับอะไรไม่ได้ไอ้ทีนี้ใจไม่ดี
ค่ะ
ใจใจไม่ดีก็อยู่โรงพยาบาลให้อยู่ประมาณสิบสองอยู่ประมาณสิบสองวันบอกหมอว่าขอออกหมอบอกไม่ให้ออกคุณยังวิกฤตคุณยังอันตรายคุณยังไม่ไม่ดีไม่แข็งแรงเราว่า
ค่ะ
คือความรู้สึกแอนตี้ความรู้สึกว่าฉันตั้งแต่ฉันมาอยู่เนี่ยฉันเดินไม่ได้ ใช่ไหมคะก็บอกหมอว่าหมอคะ
ค่ะ อาการมันเหมือนถอยลงไป่เรื่อย
ใช ใช่เขาก็บอกว่า ก็คุณอาบเพราะว่าคุณไม่ยอมยอมลงเดินน่ะ
ๆอ๋อ
อยู่ว่างๆอ่ะคุณนอนทั้งวันไปคุณไม่ยอมลงเดินล่ะ
เอาช่วงนั้นมีการวินิจฉัยอะไรต่อไหมคะว่าอาการแบบนี้แล้วเพราะอะไรคุณหมอ
ไม่
ค่ะ
ค่อยเข้ามาทุกวันหมอแค่เข้ามาไม่ถึงไม่ไม่น่าจะถึงสามนาทีเข้ามาว่าเป็นไงบ้าง
ค่ะ
เหนื่อยไหม วัดตุ๊บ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 วัดพอวัดพอวัดเสร็จ เดี๋ยวหมอให้ยาแก้ที่เพิ่มหน่อยนะแล้วออก
ค่ะ
ทำอย่างนี้สิบสองวันก็เลยบอกหลานบอกว่า กลับยังไงก็กลับขอออก
ค่ะ
จนหมอยอมค่ะเพราะเราไม่ยอมเราขอออกเราขอพูดพยาบาลแต่เราว่าเราขอออกได้ออกประมาณห้าหกโมงเย็นนะคะเขาให้ก็ได้ออกเวลานะ
ค่ะ ค่ะ
ออกไปอยู่บ้านได้วันเดียวค่ะ
ค่ะ
ออกไปอยู่บ้านแล้วเอ๊ะทำไมเราหายใจไม่ได้ หายหายใจไม่ออกอ่ะกลับไปก็หายใจไม่ออกกลับไปโรงพยาบาลทีนี้ไปทีนี้ไปเอกชนเลยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ไปเอกชนเอกชนก็ไปถึงมาบอกว่าน้ำท่วมปอดคิดใจอ้าวก็ฉันก็น้ำท่วมปอดก็เพิ่งรักษากลับมาก็ก็แสดงว่าตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลแรกเนี่ย
อืม
น้ำท่วมปอดยังไม่น่าจะหายดีหรือ น้ำท่วมปอดนี้มันกลับมาได้นะคะพี่น้องทั้งหลายอยากจะจะบอกว่า
อืม อืม
เรามีอาการร้อนไหมคะเพราะว่าเพราะตอนที่กลับไปรู้สึกว่าร้อน ร้อนบอกเปิดแอร์จอหน่อยเปิดแอร์แล้วเอาพัดลมจอหน่อย
ค่ะ ร้อน อาจารย์บอกร่างกายเก็บน้ำไว้ดับไฟ
ประมาณนั้นนี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริงพอพอฟังหมอเขียวพูดเนี่ยโอ้โหคำตอบอยู่นี่เอง
เก็บน้ำไว้ดับความร้อน ค่ะ คือถ้ายังไม่ได้แก้ต้นเหตุอาการร้อนก็กลับมาอีก น้ำท่วมปอดก็กลับมาอีกนะคะ
ใช่ น้ำน้ำปอดกลับมาอีกอันตรายมากน้ำปอดนี่คือหายใจไม่ออกช็อกได้นะ
ค่ะ
ก็อยู่โรงพยาบาลเอกชนสิบ สิบสอง สิบสี่วันประมาณเนี่ย
ค่ะ
หมดไปเยอะมากนะคะ หมดไปเหยียบเหยียบครึ่งล้านนะคะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าฉันตอนแค่สิบกว่าวันนี้ฉันหมดขนาดนี้เลยเหรอก็คิดใจว่าแค่จะไปน้ำท่วมปอดเปล่าค่ะเจอโรคหัวใจ
ค่ะ
เขาบอกให้ทำบอลลูน
อือหือ
นะคะ เจอโรคไต
ค่ะ
เจอนิ่วในถุงน้ำดี
ค่ะ
เอ่อเลือดหายค่ะ
หมายถึงว่า
ท่านท่านเคยเห็นได้ยินไหม
เลือดน้อย
เลือดน้อยเขาก็เลยให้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 เลือดไปสามถุงเออสองถุง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่เหลือค่ะให้ไปแล้วไม่เหลือเคยเห็นไหมคะเขาไปแล้วไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหนคือหาไม่เจอซีดตาหน้าซีดเขาจับอยู่
อืม อืม อืม
ซีด
ช่วงนั้นเรามีฉี่เป็นเลือดด้วยไหมคะ
ไม่มีฉี่เป็นเลือดฉี่ได้ฉี่ฉี่ดียังโชคดีที่ฉี่ดี
ไม่มี ไม่มีเลือดออก ไม่มีเลือดออกแต่ให้เลือดแล้ว
ฉี่หาเลือดหาไม่เจอเลือดหาย
เอ่อ ปริมาณ เลือดเม็ดเลือดแดงไม่ขึ้น
โรงพยาบาลโรงพยาบาลนี้อันนี้คือโรงพยาบาลที่สองเอกชนนะคะ
ค่ะ
ของของของจังหวัด ก็ก็อยู่แล้วก็เขาพาเข้าห้อง ไอ ซี ยู เขาบอกว่าเอ่อความการป่วยของคุณระดับอันตรายคุณต้องอยู่ห้อง ไอ ซี ยู มาอยู่ห้องนี้ไม่ได้คือไปอยู่ห้องธรรมดาอยู่สามวันเนี่ยฮะเขาเอาเข้าห้อง
ค่ะ ค่ะ
ไอ ซี ยู อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ประมาณแปดวันคิดในใจว่าให้ทำอะไรเนี่ยฉันอยู่ทำอะไรมองนอนนาฬิกา ถึงก็
อืม
ยาฆ่าเชื้อยาฆ่าเชื้อมาห้อยทุกวันยาฆ่าเชื้อแล้วก็ถามว่า แล้วเขาก็บอกว่าไม่รู้เลือดมันหายไปไหนเขาพูดอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ไม่รู้เลือดหายไปไหนแล้วก็ ไตค่าไตขึ้น มันมีค่าไตอะไรสักอย่างนึงอะ
ค่ะมีค่าการกรองของไต แล้วก็ค่าการทำงานของไตอีกตัวนะคะ
ค่ะ ค่า ไตสูงขึ้น
อืม
ค่าไตสูงขึ้นเราคิดในใจยาแน่นอนเพราะเราเราเราทานข้าวไม่ได้
ค่ะ อันนั้นค่าของเสีย
ค่ะ
อืม ค่ะ ถ้าสูงขึ้นนี่คือค่าของเสียค่ะ
ใช่
อืม
ก็ก็รักษาก็นอนก็น่าจะยิ่งกว่าตอนอยู่โรงพยาบาลแรกนอนคือนอนดูนาฬิกาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แล้วเบลอเวลาหลานลูกอะไร ทุกคนมาเยี่ยมเนี่ย บ่อยเขารีบกลับบอกกลับไปทำงานเลยไปอะไรคือเราไม่มีแรงแม้กระทั่งพูดมันง่วงนอน
อืม
เบลอแล้วหน้าเขาสามสี่หัวเลยค่ะมองไม่ชัด
อืม
คือเอ๊ะฉันก็คิดในใจนี่ฉันอยู่โรงพยาบาลนะว่าทำไมยิ่งอยู่มันยิ่งเบลอมันยิ่งไม่ดีขึ้นมันต้องดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือก็เลยก็เลยขอออก
ค่ะ จากโรงพยาบาลที่สอง ขณะออกจากโรงพยาบาลอาการเป็นยังไงบ้างคะ
<laughs>
มีเบลอ
เบลอค่ะเบลอแต่วันนี้ทีนี้ก็เลยบอกบอก
ขาก็ยังเดินไม่ได้เหมือนเดิม
โอ้ยิ่งกว่าเก่าอีกค่ะคือ
ยิ่งกว่าเก่าค่ะ
คือปัสสาวะไม่เอ่ออุจจาระไม่ออกขอโทษนะคะถ่ายยากไม่ออกเขาก็คว้านกันแล้วก็บอกเราถ่ายไม่ออกเขาก็ให้ยาเขาบอกเดี๋ยวจะให้ยาหมอบอกว่าเดี๋ยวจะให้ยาเอ่อยาถ่าย
จะช่วยระบาย ค่ะ
อย่างแรงอย่างดีที่สุดให้คุณนะกินไปสามถ้วยค่ะขอสามครั้ง
ค่ะ
ไม่ออกค่ะ
ค่ะ
ไม่ออกพอพอไม่ออกทีนี้ทีนี้ก็เลยคว้านเลยค่ะมาถึงเจ้าหน้าที่มาถึงก็ เดี๋ยวจะการให้ค่ะรับรองคุณจะถูกใจติดใจอุ้ยนรกมีจริงรู้เลยว่าเขาเอามือเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วเขาคว้านอย่างเงี้ยอุ้ยแบบตะเกียกตะกายแทบจะต่อยหน้าเจ็บที่สุดในชีวิตบอกพอค่ะที่เดียวพออุ้มไปห้องน้ำเถอะขอโทษนะจะเล่าให้ฟังว่าจะถ่ายยังไงปกติเวลาถ่ายไม่ออกช่วงหลังก่อนจะเข้าโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องใช้นิ้วเนี่ยช่วยแล้วเอาน้ำน้ำฉีดก้นค่ะฉีดฉีดช่วยไปด้วยแล้วเอานิ้วค่อยๆช่วยสะกิดทีละนิดให้มันค่อยๆออกเดี๋ยวมันก็ออกหมด
ค่ะ ค่ะ
นี่เขามาถึงเขามาคว้านอย่างเงี้ยมันเจ็บทรมานมากๆทุกวันนี้ตรงก้นเนี่ย
อืม
ยังยังไม่ยังยังยังไม่สามารถโดนได้ดีคือเวลาล้างก้นล้างอะไรเนี่ย
ยังรู้สึกเจ็บอยู่ค่ะ
เจ็บมาจากการคว้านของเขาเนี่ยจากที่โรงพยาบาลอันนี้เอกชนนะคะ
อืม
<laughs> จะย้ำตลอดว่านี่คือเอกชนนะคะก็ก็ขอออกบอกว่าให้ให้บอกให้บอกว่าเราไม่มีเงินรักษาแล้วขอออกเขาไม่ให้ออกไงฮะ
อืม
ก็เลยใช้คำพูดเนี่ยเขาเลยให้ออก
อ๋อ ง่ายเลยพอบอกไม่มีเงิน
ให้รีบจัดการจัดยาอะไรให้เรียบร้อยคือไงเขาก็ไม่ให้ออกเขาบอกว่าคุณยังอันตราย ยังยังป่วยไตยังค่าไตยังไม่ดีเบาหวานก็ยังสูงความดันสองร้อยสี่สิบ ความดันสองร้อยสี่สิบนะ เราเราก็บอกว่าถ้ายิ่งอยู่แล้วน่าจะยิ่งตายยิ่งกว่าโรงพยาบาลแรกก็โอ้โหจะเป็นทรมาน
อืม เหตุ เหตุผลนี้ปฏิเสธง่ายมากเลยใช่ไหมคะ บอกเขาง่ายเลยเขาก็
ไม่มีอ๋อไม่ตังค์นี่จัดการเรียกเร็วมากค่ะเคลียร์เตียงเร็วมากนี่เรื่องจริงนะ
เอ่อ จำไว้นะคะถ้าใคร คุยกับหมอไม่รู้เรื่องอยากออกจากโรงพยาบาลหมอไม่ให้ออก
บอกเงินไม่มีรักษาค่ะหมอปั๊บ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 เจอเจอ <laughs> เรื่องจริงเร็วนี่ถูกใจมากบอกคำนี้ทีนี้ทีนี้ ก็กลับบ้าน ตาลายเงี้ยเอ๊ะมันมันตาลายนั่งนั่งไม่ตรงจะนั่งเอียงจะนั่งเอียงแล้วตาลายลูกหลานเขาก็ หลานเขาก็อุ้มกันแล้วก็เดินเราก็เดินไม่ได้เขาก็ใช้ผ้าเนี่ยค่ะสองผืน
ค่ะ
เออใส่เข้าไปตรงขาสองข้างเนี่ยค่ะใส่ตรงขาสองข้าง
ช่วยพยุงใช่ไหมคะ
เพื่อพยุงให้เราลุกขึ้นแล้วก็แปลบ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 แล้วบางทีก็ล้มค่ะบางทีก็ล้ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พยายามกายไปหาอะไรเงี้ยเราก็ขาแล้วก็เหมือนแบบไม่มีแรง เข้าโรงพยาบาลครั้งที่สามหายใจไม่ออกค่ะ หายใจไม่ออกเหมือนเดิมเอ๊ะอะไรก็นักหนาว่าไปไปโรงพยาบาลก่อนหายใจไม่ได้ คือตอนนี้พยายามเงยหน้าหาตรงหายใจหายใจไม่หาไปวันที่สามเอกชนเอกชนแพงกว่าที่เก่าด้วย คือเราคิดว่าไอ้ความเข้าใจของเราที่คิดว่าโรงพยาบาลยิ่งยิ่งราคาแพงยิ่งน่าจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าเอกชนปุ๊บปอดน้ำท่วมปอดค่ะ
ค่ะ อีกแล้ว
เอ๊ะแปลกน้ำท่วมปอดไม่ได้มีครั้งเดียวนะมีได้ตลอด หลายๆท่านฟังแล้วต้องระวังพยายามทำตัวอย่าให้ตัวร้อนคิดว่าร้อนนะอย่าหงุดหงิดอย่าเครียดโอ้มันขึ้นไวมาก
ค่ะ
มันขึ้นมาไวมากคือน้ำท่วมปอดหายใจไม่ออกทีไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็ตึ๊บตับตึ๊บตึ๊บตึ๊บจะเอาเข้าห้องไอซียูก็ก็ยกมือไหว้เขายกมือไหว้หมอว่า ขอให้ที่เนี่ย เป็นที่พักผ่อน ให้ดูแลรักษาอย่าเอาเข้าห้องไอซียูเลยเหมือนโรงฆ่าสัตว์เข้าไปมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เขาก็โอเคนะไปนอนห้องพิเศษธรรมดา แต่ว่าโอ้โหมามาแบบร้อยแปดพันเก้าทุกทุกขวดยามาเต็มเลยค่ะมาอะไรของเราก็ไม่รู้เต็มตรงเนี้ยถ้าเป็นหน้าคนไม่มีไม่เหลือที่ให้ตบแล้วค่ะคือมันอะไรเขาไม่รู้ก็
ค่ะ เป็นรอยๆจิ้มเข็ม
รอยรอยเจาะรอยเจาะเต็มไปหมดเลยมันจะหนักกว่าที่ที่หนึ่งกับสองหรือเปล่าเหมือนมันมันหนีเหมือนหนีเสือปัดจระเข้ มันไม่ใช่คำตอบโรงพยาบาลไม่ใช่คำตอบการรักษาแบบที่เราคิดว่าจ่ายยาดีๆยาเม็ดดีๆเม็ดละกี่ร้อยอย่างเงี้ยไม่ใช่คำตอบเพราะไปมันเหนื่อยมันมีทีเด็ด นี่คือทีเด็ดที่ก็ตั้งเล่าตั้งนานเนี่ย เขาแอบใส่ปัสสาวะเพิ่งรู้เมื่อวาน คือคือคือเราเหนื่อยมากเรารู้สึกว่าเราเพลียไปนอนโรงพยาบาลที่เอกชนที่เราคิดว่าแพงที่สุดแล้วให้ลูกพาไปเนี่ยไปนอนเนี่ยก็ยังเหนื่อยก็ยังบอกลูกว่าเหนื่อยนะเหนื่อยมากหมอเขาก็ยังใส่อ๋อมาที่นี่หมอให้ยาอีกสามให้ให้เลือดอีกสามถุง
ค่ะ
เขาพูดเหมือนกันค่ะเลือดหาย
เลือดหายไปไหนไม่รู้
ใช่ค่ะทีนี้พออีกครั้งเขาแต่เขาไม่ได้ให้ทีเดียวสามถุงเขาให้ครั้งแรกถุงหนึ่งก่อน ทีนี้เนี่ย วันรุ่งขึ้น ค่าเลือดดีเลือดไม่หายโอเคเลือดอยู่ปกติโอเคในรอบนี้เรามีข่าวดี เม็ดเลือดขาวดี
ค่ะ
เลือดเลือดขาวดีเราก็ยิ้มเสร็จตอนที่ยิ้มเนี่ยลูกเขาก็ลูกเขาก็เดินมาบอกน้ำแอปเปิ้ลน้ำแอปเปิ้ล
อืม
แล้วก็ดู ยังมีความสุขหรือเราดีใจหมอบอกเม็ดเลือดขาวดี
อ๋อ อืม
ค่าเลือดดีลูกก็แหมขยันให้เลือดให้เรากินน้ำเหลือเกินทีเราก็บอกเขาตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเป็นเป็นเอ่อคลอโรฟิลของหมอ
อืม
แบบหมอเขียวเขาทำให้เรากินอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พอพอครั้งหลังเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่ได้คลอโรฟิลแล้วเรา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 ถึงว่านะคะยังยังไม่ได้คุ้นเคยเพราะนี่มาครั้งแรกก็ไม่ยอมกินไงฮะไม่ค่อยชอบกินเขาจะโกหกว่าน้ำน้ำแอปเปิ้ล
อือหือ
เราก็ดูดแล้วก็ยิ้มขอบคุณมากอร่อย
อืม
ช้ำฉี่อย่างนั้นเลย
ของ
ฉี่เราทั้งนั้นเพราะว่าเราถูกเราเราถูก
อ๋อ ใส่สายสวนฉี่เอาไว้
ใส่สายอยู่พอเราหลับเขาแอบแอบเทข้างล่างใต้เตียง
อ๋อ เคล็ดลับเคล็ดลับ
<laughs> เมื่อวาน เมื่อวานเขาบอก
โรงพยาบาลที่สาม
วันที่สาม
อุ้ยแล้วคนที่เอาเคล็ดลับนี้มาทำไม
เขาดู YouTube เขาคือคือคือตัวตัวตัวเองก็ดู
อ๋อ
YouTube ดูดูมาตั้งนานแล้วแต่ขอแต่พูดตามตรงเป็นจิตวิทยาเราพูดตามตรงเลย ฉี่นี่มันไม่ใช่หมายความว่าตัดสินใจกินได้ทันทีมันยังมันยังแปลกๆใจอยู่มันเป็นแค่ความแปลกใจ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกวันนี้ไม่ให้ฉันกินตาย งานนี้ตายไม่ให้ฉันกินอยู่ไหนแอบไม่ได้ห้ามกินอย่าขโมยฉันนะ ทุกวันนี้ฉี่นี่ขโมยกันได้นะคะขโมยก็เขาห่วงนะคะ
ทุกหยดมีคุณค่าค่ะ
มีคุณค่าเอามาป้ายแผลป้ายอะไรก็โอเคมากแล้วรสชาตินี่เขาบอกว่าเหมือนน้ำชาเหมือนจริงๆ
อืม
เขาเปิดฝาเพราะว่ามานอนที่นี่ห้าวันเนี่ยเขาจะเอาฝามาเวลาเราฉี่ว่าเราเดินไม่ได้เนี่ยเขาจะยกเราขึ้นฉี่ นะคะขึ้นปัสสาวะ ที่เขาเตรียมมาให้อะไรเงี้ยเขาก็ปิดฝาที่ตอนหลังพอเขาเปิดฝาเนี่ยหอมปัสสาวะหอมนะคะและใส และดื่มแล้วก็ไม่มีรสและอารมณ์ดี alert ขาตอนแรกเดินไม่ได้นี่เครียด เครียดจัดเลยอยู่ดีฉันเดินได้ฉันเดินได้ทุกวันนี้เห็นใครยิ้มอย่างเดียว <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เดินไม่ได้เพราะหากฉันเดินได้ฉันก็ไม่ได้เจอหมอเขียว <laughs> ก็เลยอารมณ์ดีใช่ไหมคะก็เลยคิดว่า คือพอเจอพอเจอสิ่งเหล่านี้แล้ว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 หลานลูกหลานเขาพยายามบอกว่าให้ทำยังไงเออเราร้อนมากเราอารมณ์เราเครียดมากเราร้อนมากพออารมณ์ดีพอสังเกตว่าถ้าหากใครเคยเห็นเต้ยเนี่ยเต้ยจะยิ้มเก่งมากเพราะรู้สึกว่าพอเรายิ้มเนี่ยคิดเองเปล่าก็ไม่ทราบมันเหมือนเกิดสารเอ่อเอ่อเอนโดฟินเปล่าคะ
ค่ะ
สารเอนโดฟินคือมันมันมีความสุขทั่วตัวยิ้ม
ค่ะ
แล้วแต่ด้วยด้วยความบังเอิญหรือหรือความเป็นจริงของชีวิตก็ไม่ทราบที่นี่มันเป็นอะไรที่มันมีแต่ความสุขมันมีมันมีเอ่อบรรยากาศความสุขทุกทุกท่านเดินมาจะถาม เอ่อหายยังดีขึ้นหรือยังเป็นยังไง มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งว่าคุณไม่ใช่พ่อแม่พี่น้องของฉันนะ
อย่ามาให้กำลังใจเลย
คุณมาให้กำลังใจอ่ะคุณคุณดีมากคุณมีน้ำใจคุณเป็นห่วงเราอ่ะแล้วมันก็รู้สึกว่าเราดีบางทีเราเราจะลุกขึ้นนั่งไม่ได้เองฮะบางทีลุกขึ้นนั่งเองจนหลานตกใจอ่ะนะลุกนั่งเองได้ มาที่เนี่ยลองเดินหลายก้าวแล้วนะคะ
ค่ะ
ความมหัศจรรย์ที่มีโอกาสขออนุญาตขึ้นมาแชร์ประสบการณ์คือ
อืม
เดินได้แล้วสี่ห้าเก้าแม้ว่าจะต้องดุจับซ้ายและขวาก็ตามเพราะตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยแม้กระทั่งเอาขาลงจากเตียงยังทำไม่ได้เลยแต่ตอนนี้คือ
ค่ะ
อย่าให้เผลอเราดีใจหลายๆท่านพอทักปุ๊บจะลุกขึ้นมานั่ง เออเขาเข้ามาทักเราอ่ะดีใจคือพยายาม
อืม
ตะเกียกตะกายลุกขึ้นมาเอาอะไรยันยันเนี่ยได้กล้ามกล้ามขามีแรงมีเหมือนมีมีแรงกล้ามอะค่ะมีขึ้นมาได้
อืม ค่ะ พวกพวกเราดีใจด้วยไหมคะคุณเต้ยเดินได้แล้วค่ะ อ่าให้กำลังใจคุณเต้ยนะคะ เพิ่งเดินได้สี่ห้าเก้าเอง
หลาย สี่ห้าเก้านี่คือ
เดี๋ยววันนี้ไม่แน่
ไม่แน่
ไม่แน่
นี่เขาบอกว่ารถตู้มาแล้วเขาบอกว่าไม่เขาไม่อุ้มขึ้นขึ้นเอง
อาจจะเป็นสิบสิบเก้า อ่า
<laughs> กำลังหาทางอยู่ <laughs> คือเป็นเรื่องเป็นเรื่องมหัศจรรย์อยากให้บอกทุกท่านว่าทุกท่านช่างโชคดีเหลือเกินที่ได้มาถึงตรงนี้เพราะเต้ยได้ตอนตอนที่หายใจไม่ออกก่อนที่จะบอกตัดสินใจตอนเช้าตอนเช้าแปดโมงบอกหมอให้หลานพามาโรงพยาบาลนะคืนนั้นได้อธิษฐานว่าคือจะเปิดเอ่อ YouTube ของหมอเขียวเนี่ยทิ้งทั้งคืนเลย ถ้าขยับตัวตื่นหรือว่าได้ได้มีโอกาสได้หลับเคลิ้มได้มีโอกาสจริงแล้วมันนอนไม่หลับหรอกแต่ถ้าเพราะเหนื่อยเคลิ้มจนตื่นขึ้นมาเสียงหมอเขียวจะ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 ได้ยินตลอดมันเป็นเหมือนกำลังใจลึกๆให้เรา
ค่ะ ค่ะ
มีมีใจใจต่อสู้แล้วก็ คืนนั้นเนี่ยได้อธิษฐานจิตว่าถ้าข้าพเจ้า ได้หายจากการเดินไม่ได้ จากโรคหัวใจจากโรคที่เป็นอยู่ข้าพเจ้าขอบวชสี่สิบหกวันเพราะอายุสี่สิบห้านะ
ค่ะ
จะบวชมากกว่าอายุหนึ่งวันข้าพเจ้าขอประกาศหมอเขียวที่ตักหนึ่งครั้งในชีวิตพอพูดเสร็จตายได้หรือเปล่าจะเดินได้เปล่าเพราะคิดดูแล้วมุกดาหารกับกรุงเทพเนี่ย มันยากแล้วเรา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 ไม่รู้เราจะได้มาหรือเปล่าแต่ก็ไม่น่าเชื่อเลยว่า มาได้จริงๆแล้วเมื่อวานนี้หมอเขียวท่านเมตตาได้กราบท่านจริงๆตรงนี้นะคะเพื่อตรง
อืม
ให้มันโดนกับใกล้ๆน้องท่านหน่อยให้แต่ที่เราพูดไป
ค่ะ
ทีนี้เหลือบวชอย่างเดียว ไม่แน่ถ้าเต้ยเดินได้เต้ยอาจจะบวชแล้วใส่ชุดชีมาปฏิบัติที่นี่
ค่ะ
เวลาจัดจัดอบรมก็ยังบอกเลยว่าที่นี่อบรมน้อยไปที่เนี่ยผิดพลาดมาก ที่นี่ต้องจัดอบรมครั้งละหนึ่งเดือน <laughs> พอครบเดือนเต้ยเดินได้พอดี <laughs> ก็คิดว่าแค่น้อยไปใจหายนะคะพอดีจะขึ้นรถแล้วพี่ก็ไปบอกว่าขอให้ขึ้นมาพูดแชร์ประสบการณ์
วันที่ห้าค่ายจบแล้วใจหายเหรอคะ
จะเชื่อค่ะเชื่อไหมคะว่าพูดจริงๆพูดเมื่อวานว่าเอ๊ะทำไมไม่นำเราขึ้นแชร์ประสบการณ์ก็นอนคิดในใจว่า
อื ม
เขามีโอกาสคงได้ขึ้นแชร์ประสบการณ์เพราะของเราเป็นของจริงและกำลังเกิดขึ้นจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ใครที่มีญาติพี่น้องที่ป่วยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
บอกไม่ต้องคิดเยอะคนคิดเยอะเนี่ยก็คงอย่างเหมือนคุณป้านางท่านพูดว่าติดกรรมอะไร ท่านติดกรรมอะไรถึงไม่มาของเต้ยนี่คงจะมีวาสนาเพราะว่าพอออกจากโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยขึ้นรถตู้มานี่ขับมานี่ต่อทันทีเลยเต้ยคงมีบุญได้เจอญาติพี่น้องที่ทักเต้ยทุกคนได้เจอคุณป้าท่านมาผูกสายสิญจน์ให้ก่อนกลับนะคะไม่รู้จักเลยขอบพระคุณ
อืม
เต้ยขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ ให้กำลังใจใครก็ไม่รู้คนหนึ่งที่ไม่รู้จักนะคะท่านรู้หรือไม่ว่าคำพูดที่ท่านพูดออกมาทักออกมาสร้างกำลังใจให้คนคนหนึ่งเนี่ยจะเดินได้ในอนาคตในวันข้างหน้านะคะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ค่ะ น้องได้พูดทั้งเริ่มต้นทั้งสรุปเองเรียบร้อยดีมากเลยนะคะ
เรียบร้อยค่ะขอบพระคุณนะ
จริงๆแล้วขอย้อนถามนิดนึงก่อนมาค่ายเนี่ยเหมือนเตรียมใจมาแล้วได้ฟังเทปอาจารย์หมอเขียวมาตลอดแล้วแล้วก็เตรียมกายมาแล้วด้วยได้รับน้ำปัสสาวะไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมามาถึงค่ายนี้มีอะไรที่เติมเต็มอีกบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเป็นความรู้สึกมันรับได้เลยค่ะมัน
ทั้งเรื่องอาหารเรื่องการสวนล้างลำไส้ใหญ่การโคซาได้ทำไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ทำทุกอย่างเลยค่ะ
ทำทุกอย่างเลยนะคะ
เอาผ้าพลาสติกเวลาเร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 าพยายามเอามุ้งบัง
อืม
ใช่ไหมว่าเราเดินไม่ได้เอามุ้งเอาผ้าพลาสติกคล้อง
ค่ะ
ก็บางครั้งก็มีคุณป้ามาถามว่าทำอะไรอยู่ เรากำลังดีท็อกมันเป็นการดีท็อกที่ที่พี่แปลกมหัศจรรย์ที่มันออกมาแบบ มันเหมือนขอโทษอนุญาตพูดนะคะมันเหมือนกับเรารู้เลยค่ะว่าเราออกมาเหมือนมันก้อนแข็ง
ค่ะ
แล้วเราเอิญว่าหลานเนี่ยเขาเป็นคนไม่เขาไม่รังเกียจเราแล้วก็โชคดีเราเขาก็เขาก็พอเอาเอาลงถังเสร็จเขาไม่การดูเลยค่ะเขาดูเลยค่ะ
ค่ะ อืม อืมอืม
แล้วมือเขาเขาสอดสายอยู่เนี่ย
อืมอืม
เขาจะรู้ว่าอะไรไหลออกมาใช่ไหมคะเอาเขาเอามือจับแล้วว่าโอ้ยแข็งโอ้ย
ค่ะ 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 ค่ะ
ก้อนเบลเลอร์เลยโอ้ยดำปิดอะไรโอ้เราก็เอ๊ะเอ๊ะเราถ่ายทุกวันนะ
ก็เนี่ย โอ้ขนาดถ่ายทุกวันยังมีก้อนแข็งๆเลย
เอ๊ะ ขนาดถ่ายทุกวันนะมันไว้ใจไม่ได้ค่ะเรื่องอย่างเงี้ยดีท็อกก็ดีค่ะขนาดก็ดีใจว่าคิดว่าน่าจะหลายปีเปล่าวะ
อ่า
มันออกมาเนี่ยโอ้โหก็
นะมันเป็นสิ่งที่สะสมอยู่แล้วตัวนี้มันมี เชื้อที่ไม่ดีไงเนาะมันก็เลยทำให้เราไม่สบาย
ค่ะใช่ ใช่แล้วก็เอ่อจะโดนผ่าตัดตอนตอนตอนที่เต้ยออกจะออกเนี่ยเช้าเนี่ยเขาจะเขาให้เต้ยตัดสินใจเขาเช้าจะผ่าตัดเต้ยเนื่องจากเป็นนิ่วในถุงน้ำที่เขาที่เขาค้นที่เขาเจอไงฮะ
นะคะ ค่ะ
ทีนี้เอ่อ คืนนั้นหลานแอบให้กินน้ำปัสสาวะไงฮะเออแปลกอาการที่เรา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 จุกเราอะไร
ค่ะ
ไม่เป็นค่ะ
ค่ะ
หมอก็ปรากฏเดี๋ยวอ้าวไม่เป็นไม่เป็นแล้วจะผ่าทำไมหมอบอก
เออ
ยังยังยังอนุโลมได้ไม่เป็นไรนั้นเอาไว้ก่อนนี่เรื่องจริงนะคะพอไว้ก่อนเราขออนุญาตออกจากโรงพยาบาลเลยบ่ายสอง
อ่า
เหมือนหนีออกมาเลยเขาไม่ได้ให้ออกหมอเบาหวานตามเลยว่าเอ้ยใครให้ออกออกไม่ได้นะหมอไตก็บอกค่าไตคุณ
อืม นี่ไง
สามจุดห้า สามจุดห้า คุณยังออกไม่ได้นะขอโทษตอนที่เข้าโรงพยาบาลค่าไตหนึ่งเองนะคะ
อื ม
อยู่ไปอยู่มา สามจุดห้า แล้วก็บอกว่า
อืม
หมอมันเกิดจากที่กินยาหมอหมอหลายเปล่าไม่เกี่ยว
อืมอืม อืม
น่าจะเกิดจากถุงน้ำดีที่นิ่วถุงน้ำดีคุณนั่นแหละที่คนเจอเราต้องรีบผ่าตัด
อืม
แสนห้าค่ะ ผ่าตัดแสนห้าพอนะ วันนี้อนุโลมฉันได้ถ้าวันนั้นฉันบ้าจี้กับคุณว่าต้องผ่าตัด ก็ก็เรียบร้อยผ่าไปแล้วแล้วก็
ค่ะ
เสียแสนห้าแล้วก็กินของมันของอะไรกินอาหารอะไรก็จะจุกง่ายขึ้นเพราะว่าเราโดนตัดถุงน้ำดีออกไปแล้วค่ะเขาบอกว่าข้อเสียคืออะไรคะก็ก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็แค่ก็แค่กินของอะไรจุกก็แค่นั้นน่ะ ก็แค่อะไรของคุณคุณรับไปคนเดียวแล้วกันที่ใจหมอป่วยบ้างเปล่าเนี่ย เออ
ดูสิคะน้ำฉี่ทำให้นิ่วในถุงน้ำดีอาการปวดหายไป
เอาไม่น่าเชื่อ
ไตดีขึ้น
ใช่ดูดนิดเดียวเองนะคะเขาใส่น้ำเขาใส่น้ำแอปเปิ้ล
อ่านิดเดียวเองเบาหวาน
เบาหวานเหลือ
ลด ลดลง
ลดลงไม่ได้เอาตอนนี้เขาให้ยาฉีดมาแต่ออกจากโรงพยาบาลเขาให้ที่ฉีดมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ฉีดไม่อะไรตอนนี้ก็เหลือร้อยห้าสิบก็ถือว่าโอเคค่ะที่เราไม่ได้คุมเลย
ค่ะ
นะคะ
เราจะเห็นว่ายาที่อยู่ในตัวเองเนี่ยเนาะช่วยได้ตั้งเยอะแยะ
ใช่ คือคือคือเอาเต้ยขึ้นมาพูดจะถูกแล้วเพราะมันของจริงแล้วมันกำลังเป็นอยู่ อุ้ยขอบพระคุณมากเลยก็เลยจะขึ้นรถกลับเอามาพูดถูกแล้วเพราะว่า
เราไม่พลาดหรอกค่ะเป็นดาราไงคะใครก็รู้จักทั่วค่ายแล้วแล้วดาราจะไม่ขึ้นเวทีได้ยังไง ที่สำคัญขึ้นคนสุดท้ายปิดท้ายด้วย
ก็ พอสุดท้ายปิดท้ายก็อยากให้ให้ให้
ดาราดังไงคะ
ให้เชื่อว่า คนไม่ป่วยเขาไม่มานั่งประมาณนี้หรอกเขาไม่มานั่งสนใจเดี๋ยวป่วยแล้วจะรู้สึกแล้วหลานทุกคนทุกวันนี้เนี่ยตอนนี้เขาจะต้องดื่มน้ำปัสสาวะเขาว่าแข็งแรงดีเขาเริ่มนี่ตอนกลับเขาเขาไปซื้อปิ่นโต
ค่ะ
หาของที่ถูกถูกมากค่ะร้อยสี่สิบนะคะ
ค่ะ
ไปใส่ข้าวต้ม
ที่ตลาดวิถีธรรมของเรานะคะ
อ่าไปใส่ข้าวต้ม
ค่ะ
ขอข้าวต้มกลับไปด้วยหลังเดินทางเพราะระหว่างเดินทางกลับอย่างกับข้าวจืดๆกับข้าวสะอาดอย่างเงี้ยไม่น่าจะมีแล้วเต้ยเริ่มติด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะเต้ยเริ่มติดคือเต้ยนี่เป็นคนอ้วนแล้วแล้วก็ขอโทษเอ่อดัสสารแพกค่ะดัสสารแพกคือแดกสารพัดนะคะคือเป็นคนที่ทานเก่งมากเดี๋ยวนี้เห็นอาหารแล้วเรา เมื่อวานเนาะมาพูดฟังฟังหมอเขียวพูดก็ยังคิดอยู่ไม่ทานเนื้อสัตว์ตัดสินใจอยู่แต่จะยังไม่พูดเขาพูดไปแล้วใช่ไหมคะมันทำไม่ได้มันก็จะเป็นสัตว์มันสัตว์วาจาวาจา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังคิดในใจอยู่แต่ยังไม่พูดอ๋อขอขอให้ทำได้ก่อนเต้ยว่าจริงนะไม่กินเนื้อสัตว์แล้วเราเราเพราะเพราะว่าเต้ยค่าไตหนึ่งเนี่ยพอเต้ยไปอยู่โรงพยาบาลนี่เอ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 เนี่ยเอกชนอันเนี้ยค่าไตขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งจากที่เต้ยกินอาหารโรงพยาบาลของเขาซึ่งเขาก็มีเนื้อไก่ปลาอะไรมาให้ปกติ
ค่ะ
มีส่วนด้วยว่าเขาให้อาหารพวกนี้เพราะตอนแรกเต้ยเต้ยไม่ทาน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ มันมันมันก็เลยอยากจะบอกทุกท่านว่าถ้าทุกท่านท่านท่านใดคิดได้จะไม่ทานเนื้อสัตว์ก่อนนำหน้าเต้ยไปก่อนเลย
อืม
เดี๋ยวเต้ยตามไปคิดว่าเต้ยคิดว่าคงจะไม่ทานอาจจะค่อยๆลดลงก่อน
ค่ะ
จากเนื้อสัตว์ใหญ่ คือปกติเต้ยไม่ทานเนื้อวัวอยู่แล้ว
ค่ะ
อาจจะเหลือแค่ปลาก่อนอะไรเงี้ยใช่ไหมคะอะไรเงี้ย
ค่ะ ได้ค่ะจะละไปเลยก็ได้หรือก็ค่อยๆลดก็ได้นะคะแต่เราก็ให้แนวทางไว้แล้วอะไรคือสิ่งที่ดีนะคะ
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
นี้แนวทางปฏิบัติอยู่ที่พี่น้องเองว่าจะลดละได้มากขนาดไหนนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะอย่าเจ็บอย่าป่วยค่ะอารมณ์ปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนี่เรื่องจริงดูดิคะเต้ยหน้าตาสวยปานนางเอกหนังขนาดนี้เต้ยเดินไม่ได้เครียดจัดเลยนะคะอยู่ดีเราเดินไม่ได้เนี่ยมันเป็นกรรมอะไรมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าวิบากกรรมทันด่วนอะไร หรือเปล่าเต้ยกำลังนั่งนึกย้อนอยู่ว่าเราทำบาปอะไรแต่ที่สำคัญเต้ยจำได้อย่างคือเถียงพ่อตอนนี้เต้ยหูตึง
ค่ะ
หูตึงคือเขาอยู่ที่มันอื้อนี่นี่เอาน้ำปัสสาวะเขาไม่ทราบหลานนี่จากการเกลี้ยงเขาบอกว่าน้ำน้ำจากที่ที่เนี่ยคลอโรฟิลหยอดหูใช่ไหมคะที่จริงแล้วก็ปัสสาวะหมดเลยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
เออมันได้ยิน
อืม
ได้ยินแต่อาจจะได้ยินไกลๆบางทีหลายๆท่านมาพูดกับเต้ยเต้ยยิ้มยิ้มนี่คือเขาพูดอะไรวะ <laughs> คือยิ้มไว้ก่อนแต่ได้ยินไกลๆเหมือนได้ยินบางทีก็ได้ยินช้าบางทีก็ได้ยินไกลๆมันเป็นเรื่องจริงนะคะจากคนที่เขาเป็นจริงอย่างเต้ยเนี่ยจากการที่หูไม่ได้ยินเนี่ยตั้งแต่แค่ตอนนี้นั่งไกลๆเพราะว่านั่งนั่งตรงแค่แล้วหลายท่านเดินผ่านมาเป็นไงบ้างได้ยินถามว่าเป็นไงสบายดีแล้วมะเดินได้แล้วต่อไปก็เดินได้เราก็ใจเฮ้ยทำไมฉันได้ยินน่ะ
ยิ้มไปก่อน อ๋อ ค่ะ
ใครจะมีบุญได้มาที่นี่บ้างใครบ้างที่จะมีขอบพระคุณเลยเต้ยที่จะขอบพระคุณหมอเขียวขอบพระคุณการเวลาที่ทำให้เต้ยได้มีโอกาสกดผิดกดถูก YouTube ไปมาไปเจอ YouTube ของหมอเขียว
ค่ะ
แล้วก็ได้มาเต้ยคิดว่าเต้ยน่าจะมีบุญหลงเหลืออยู่นะคะที่ที่ทำให้ได้มาถึงตรงนี้
ค่ะ
และยังได้มีโอกาสได้ขึ้นมาพูดเพื่อได้แชร์ประสบการณ์ของจริงเรื่องจริงที่เกิดกับเรา
ค่ะ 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 ขอบคุณคุณเต้ยมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณ
และขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ให้กำลังใจคุณเต้ยของเราค่ะ